สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ EarthTankun สามวันนี้ก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า The rake กันนะครับสามวันนี้ก็อยู่กับคุณสกายกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าใจนะ
แต่แล้วเสียงไมค์ของคุณสกายอาจจะแปลกๆหน่อยนะเนื่องจากว่าไมค์เขาพังแล้วก็ซื้อไมค์ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ไปไหน เจอเพื่อน
รู้สึกว่าเสียงไมค์เพื่อนเบาไปหน่อย ปรับเสียงไมค์ขึ้น
ด้วย ด้วย
ตอนนี้นั้นเราก็ไปไหนก็ไม่รู้โดยไม่มีจุดหมายแต่อย่างน้อยผมก็มีเข็มทิศกับแผนที่ ทิศ N อยู่ไหนวะ ทิศ N เดี๋ยวทิศ N ก็อยู่นี่ดีวะ
เหนือเหรอ วันเนี้ย
ไม่ดิมันต้องไปทิศ S เออ โอ้ นี่ไง
อย่าวิ่งดิ
บ้าน
นี่ที่ไหนอะ
แล้วก็มาบ้านแล้วก็จะเจอโทรโข่ง ที่ซึ่งเราสามารถคุยกันก็ได้
ได้ปะ เฮ้ยปิดประตูได้ด้วย
ไม่ใช่ไง เหมือนกับ Five Nights Freddy หน่อย งั้น ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับแบบนี้นะครับแบบนี้นั้นมันจะ ผิดอัน
แบบแนว horror
ใช่เป็นแบบแนว horror ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าอยู่ N E
โมงแล้วอะมีเวลาบอกปะ
กูต้องไปนี่หว่า ตอนนี้นะผมกำลังจะไปที่ โกดังอะไรสักอย่างเพื่อจะไปเอา เสียงเพลงก็ระทึกจังวะ เพื่อที่จะไปเอา
รู้มั้ย
แผนที่ของปืน AirDrop อุ้ย ห้ามตกใจหมดเลย
ตกใจ
นี่ไงเขตตรงรถชน แล้วเราก็ต้องวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็จะได้เจอกับ
ด้วย
แคมป์ที่มีพิกัดของปืน
ตรงที่เราเกิดเมื่อกี้นี่หว่า
AirDrop แล้วเนี่ยลบ <coughs> 203 203 312 203 312
ไปกู
203
ไปเหรอ
เยี่ยมมาก
รอด้วย
ตกใจหมดเลย กำลังจะหาปืน AirDrop ดี เดินเลยเอ้ยอย่าผลักดิเดินเลย มาตรงนี้
ว่า
ยัง
ไป
โอ้โหข้างหลังเลย312นี่ไงเจอละ
หา
เจอปืน AirDrop แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้อยู่ข้างหลังกู
อยู่ไหน
พี่
เสียงไมค์มันสั่นๆนะ
ไอ้
ลาก่อนเพื่อน ลาก่อน ลาก่อนตอนนี้เราได้ปืน airdrop มาแล้ว แล้วตอนนี้นายอยู่ไหน
จะไปตายต้องมาเกิดที่ไหนไม่รู้
หาที่ไหนสักที่เดี๋ยวเขาไปหาเพราะว่าเขามีเข็มทิศกับ แผนที่
ไฟฟ้า
เสียงไมค์มันสั่นๆนะ เสียงไมค์เองสั่นๆ
ได้ไหม
เฮ้ย
ที่ตรงนั้นมี
เฮ้ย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  เอาชิบหายแล้วกูไปแล้วเว้ย
ตรงนั้นมี
ไปแล้ว โอ้ใครตาย ใครตายเราไม่ยุ่ง ใครตายไม่รู้แต่เราไม่ยุ่งนี่ ตอนนี้เองอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห เราอยู่ตรงที่โรงไฟฟ้าที่มันมีกระแสไฟฟ้า
อ๋อแป๊บนึงนะรออยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวไปหา
มันไม่กลัวไฟฉายเหรอ
ไม่อะ มันกลัวไฟฉายจาก
เพื่อน
airdrop นะ
เจอเพื่อน
W กำลังไปหาเนี่ย
เราหลบกับเพื่อนอะ หัวน้ำเงินกับเพื่อนที่ อะไรอย่างไรอะ
ใครโดนไฟดูดเมื่อกี้
เดี๋ยว
เนี่ย
ถามว่าโดนเหรอ
เออ
คือเสียงไฟดูดเหรอ
เสียงไฟดูด เฮ้ยไป safe house เปล่า
ที่กูตาย
ต้องไปทิศอะไรวะทิศ
เออ
S
ไดโนเสาร์ ใน VR นี่คงจะหัวใจวายตายน่าดูเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่แกเจอบ่อน้ำแล้ว แต่ว่าบ้านก็อยู่ตรงนี้
น้ำมันมีอะไร
ใช่ตรงนี้ เนี่ยแหละบ้าน safe house
ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวรอให้ the rake มันมาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยปิดประตูไม่งั้นเดี๋ยวมันเปลืองไฟฟ้า ใครมันหัวเราะอะไรวะ
รถไฟฟ้าเหรอ
จะบอกน้ำฟักทองหัวเราะได้อะ
หวัดดี
ขออยู่ไกลๆเปิดไฟเหรอ
ป่าอันนี้มันปิดประตู
ไหน
จะหัวเราะอะไรนักหนา ไอ้ฟักทองเนี่ย
ไฟนี่แหละดี
จะเปิดไฟทำไมหรอเปลืองไฟ
ค่ะ มีคนตาย
มีคนตายอีกแล้ว เฮ้ย พวกนักหลบผีมือสมัครเล่น นี่ใครมานอนตายตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะโดนเดอะเล็กฆ่าป่ะ
เอาชิบหายแล้วมันมาตรงนี้แล้วนี่
อยู่ไหนอะ
นั่นไงมันอยู่นั่นไงมันหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างครับหน้าต่างมันกระโดดขึ้นหลังคาแล้ว มันพังแล้ววะ รอเสียงก่อนรอเสียงมันพังหลังคาก่อน นั่นไงมันพังหลังคาแล้วเปิดประตูไปแล้ว วิ่งไกลมากเลยตอนนี้
ก็
โอเคเมื่อไหร่จะเช้าวะเนี่ย วิ่งมาไกลมากเลยตอนนี้ เราวิ่งมาทิศ E แสดงว่าเราวิ่งมาตรงรถชนหรือเปล่า ไม่ดิเราวิ่งมาสุด ตอนแรกเราวิ่งมาทางไหนวะเรามาทิศ N กัน ก็ตรงไปทิศ S
หัว
อ่ะเนี่ยเสาไฟฟ้า เสาอากาศ
ได้
เสาอากาศที่มีศพอยู่ข้างบน
ไหนอะ ไปไหน ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ
เปิดไฟ ไม่รู้เปิดไฟทำไมแต่ที่รู้ๆคือ the rake มันมาแล้ว
ไหนอะ
ถ้ามันขึ้นมาเรารีบลงเลยดีกว่า มันอยู่ข้างล่างใต้ตีเราเดี๋ยวนั่นไงมันขึ้นมาจริงด้วยไปแล้วบาย
กระโดดแม่งเลย
ไปแล้วง่าตาย
เรารอดเรารอด
jump scare หรอดีจัง
ไหนไม่รู้อะ เราหลอน
ไปหมดเลยของที่เราซื้อมา แล้วก็ปืน airdrop แล้วด้วย
กูก็ต้องรอตอนเช้าใช่ไหม ไอ้เหี้ย
อะไรวะสกายเลย โดนอีกแล้วเหรอ
โดน jump scare
โดนอีกแล้ว
โดน jump scare
อะไรของมึงเนี่ย
ใจวาย เจอกูแบบว่าตาย
จะจบคลิปตอนนี้เลยดีไหมเพราะว่าไม่มีมุกอะไรจะเล่นแล้ว
เออพอเหอะกูไม่อยากหัวใจวาย
<laughs> เอาแค่เนี้ยเหรอ ก็ได้งั้นก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วไป วันนี้คลิปเร็วหน่อยเพราะว่าไม่มีมุกอะไรจะเล่น